สวัสดีค่ะ ครูนันมาแล้วค่ะ ครูนันมาแล้วค่ะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ ก็เลยแต่งตัวตามสบายนะคะ สบายสบายค่ะอยู่บ้านนะคะ คุณครูอยากจะมาบอกว่าความรักของเด็กๆน่ะก็เหมือนดอกกุหลาบแรกแย้มเห็นไหมดอกกุหลาบแรกแย้มเป็นความรักที่บริสุทธิ์ใช่ไหมคะ พอรักแล้วก็จะหลงงมงายแล้วก็ไม่รู้จักแยกแยะนะคะ ดอกกุหลาบแรกแย้มเนี่ยค่ะ ทีนี้คุณครูอยากจะบอกว่า ถ้ามีความรักตอนเด็กๆนะคะ ก็ให้รู้จักป้องกันควบคุมคุมกำเนิดนะคะ นักเรียนต้องไปซื้อเลยนะคะ ไม่ซื้อก็ไปขออนามัยเลยค่ะ ถ้าใครแบบพลาดได้ยังไงค่ะ ต้องควบคุมตัวเองดีนะคะ เพราะว่าความรักเหมือนดอกกุหลาบแรกแย้มเนี่ย มันอันตรายค่ะ อันตราย อันตรายนะคะ ต้องคุมกำเนิดดีๆนะคะ คุมกำเนิดดีๆค่ะ มีความรักไม่มีใครว่าหรอกค่ะ เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ ถ้านักเรียนไม่มีตังค์นักเรียนก็ไปที่อนามัยนะคะ ไปขอเขาเลยค่ะบอกไม่มีตังค์ซื้อค่ะ หมอก็อย่าไปว่าเด็กนะคะ เพราะมันเป็นวัยของเขาค่ะ วัยเจริญพันธุ์นะคะ ภาษาวิทยาศาสตร์บอกว่าวัยเจริญพันธุ์นะคะ ฉะนั้น คุณครูก็เลยอยากมาบอกว่า ความรักมันสวยงามแต่ต้องรู้จักป้องกันนะคะ ควบคุมดีอย่าให้มีลูกค่ะ มีแฟนนะไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีใครว่าหรอกค่ะสมัยนี้ มีแฟนไม่มีใครว่าค่ะ แต่อย่าเพิ่งมีลูกนะคะ ยังเด็กอยู่เพราะว่าตัวเราก็ยังขอตังค์พ่อแม่ใช้ เห็นไหมคะบางคนคลอดออกมาแล้วก็อายคนเอาลูกยัดใส่ถุงพลาสติกไปทิ้งถังขยะอย่างนี้ค่ะ โอ้ยเห็นแล้วหดหู่ค่ะ เรียนทุกคุมดีๆค่ะ คุมกำเนิดนะคะ อย่าลืมนะคะ ความรักแรกแย้มทั้งหลายดอกกุหลาบครูก็เล็กๆนะคะ คุณครูปลูกอยู่หน้าบ้านมันกำลังบานช่วงนี้ก็จะได้ดอกกุหลาบมาประกอบการคุย <laughs> นะคะ เยอะนะคะ ดอกกุหลาบครูก็ไม่มีเยอะหรอกค่ะ แต่ว่าหมายถึงว่ามันก็ค่อยๆออกดอกไปวันละต้นสองต้นนะนั่นแหละค่ะ คุณครูชอบดอกกุหลาบมากค่ะ ทีนี้จะบอกว่าพูดถึงความคนหล่อนะคะเนาะคนหล่อเขาก็จะมีเสน่ห์นะคะ ใครมาก็จะหลงรักใช่ไหมคะคนหล่อ ทีนี้จะเล่าเรื่องความรักอีกแบบหนึ่งที่สวยงามนะ แต่ผู้ชายดีเขาไม่ท้องเขาไม่ต้องมีลูกใช่ไหมคะก็สบายใช่ไหมคะแต่ผู้หญิงต้องคุมดีๆนะคะ เพื่อนครูน่ะเป็นคนสวยเป็นเทพีเอกวิทย์คงส่งเข้าประกวดแต่ว่าไม่ได้แล้วค่ะ เอกวิทย์น่ะไม่ค่อยสวยค่ะ เอกอื่นน่ะสวยแต่ว่าเอกวิทย์ฉลาดนะคะฉลาดค่ะ <laughs> แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เขามีเขาก็เคยมีความรักครั้งแรกเขาก็อกหักเขากำลังจะสร้างบ้านแต่งงานกัน ก็ถูกพยาบาลชิ่วไปเลยค่ะพยายามชิ่วไปก็ไม่ว่ากันนะคะ ความรักนะคะ เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ต่อมาก็มีหนุ่มปศุสัตว์นะคะ มาจีบเพื่อนครู เพื่อนครูก็บอกว่า ให้เรารักไหมถามคุณครูเขาเป็นคนสะอาดมากซื้อเตาแก๊สมาสองปีเหมือนซื้อมาเมื่อวานเลยค่ะเช็ดทั้งวันนะเช็ดเตาแก๊สเช็ดบ้านทั้งวันนะคะตัดเสื้อผ้าก็เป็นเข้าห้องน้ำเนี่ยนางตกว่าเธอตั้งรองเท้านะอืมคุณต้องไปตั้งรองเท้าออกจากห้องน้ำก็ตั้งรองเท้าค่ะเพราะว่านางสะอาดมากค่ะทีนี้ก็มีปศุสัตว์มาจีบใช่ไหมคะ จีบกันไปจีบกันมาปรากฏว่าแฟนเก่าปศุสัตว์จะขอกลับมาคืนดีทำงานธนาคาร สาวธนาคารก็สวยอยู่แล้วใช่ไหมคะก็มาเล่าให้เพื่อนครูฟังว่าแฟนเก่าอยากกลับมาอยากขอแต่งงานอยากให้เราไปแต่งงานเธอจะว่ายังไงเพื่อนครูก็เลยบอกว่า เราอนุญาตให้เธอไปแต่งกับแฟนเก่าได้เห็นไหมเพื่อนครูใจกว้างมากเลยแต่ว่าเธออย่าทิ้งเราไปนะให้เธอมาหาเราบ้างเพราะเราไม่อยากมีแฟนอีกเพื่อนครูก็บอกไม่อยากจะมีแฟนอีกนะคนหัวโบราณเนาะก็อยากไม่อยากมีแฟนหลายคนไง <laughs> คนสมัยก่อนใช่ไหม ปรากฏว่า เขาก็เลยไปถามเพื่อนเขาเขาไปถามแฟนเก่าเขาที่ธนาคารค่ะเขาก็มาบอกเพื่อนครูว่าคืนนี้แหละจะมานัดกันคุยที่บ้านบ้านพักของปศุสัตว์นะคะที่ ที่ที่สกลนะคะปรากฏว่าพวกครูก็เพื่อนครูก็อยู่ไม่ได้อยากไปฟังเขาคุยกันเนาะมันก็ใจรุ่มร้อนใช่ไหมคะก็ชวนครูไปก็ไม่ไกลจากบ้านครูหรอกค่ะบ้านพักครูเขาก็อยู่ติดบ้านครูเพื่อนครูอยู่บ้านพักครูครูเนี่ยอยู่บ้านตัวเองแต่แต่อยู่ติดศาลากลางค่ะมัน บ้านพักข้าราชการก็อยู่ใกล้ๆกันก็ใกล้ๆบ้านนั่นแหละค่ะก็ขับรถไปจอดรถไปไกลๆแล้วก็พากันค่อยย่องไปย่องไปย่องไปแล้วก็ไปแอบอยู่ใต้ถุนบ้านเขาบ้านผู้ชายนะคะเขาก็เอาแฟนเขาเขามาคุยไงคะ ว่าจะไปฟังว่าเขาคุยว่ายังไงกันนะคะ แต่เขาไม่ได้ยินหรอกค่ะหมาเห่าค่ะหมาเห่า เพราะคุณครูก็ไปแอบอยู่ใต้บันไดบันไดสมัยก่อนที่ว่ามันขึ้นมาสี่ห้าบันไดแล้วก็จะเป็นพักสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ขึ้นไปอีกห้าหกบันไดก็ถึงบ้านนะคุณครูก็ไปแอบอยู่ใต้บันไดที่เป็นพักสี่เหลี่ยมแล้วก็แอบหมอบอยู่หมอบอยู่มาก็เห่าจะมาเห่าอะไรตอนนี้ ก็เลยไม่ได้ยินว่าเขาคุยอะไรกันว่าเขาจะเอายังไงแต่พอตื่นมาผู้ชายก็มาบอกแฟนครูว่า แฟนเก่าเขาที่ทำงานธนาคาร ไม่ยอม ถ้าแต่งงานแล้วก็ต้องไม่มายุ่งกับเพื่อนครูอีกเพื่อนครู อารมณ์เสียเลยค่ะก็เลยมาคุยกับครูแล้วเอายังไง บอกให้มันก็เลยบอกว่าบอกให้มันย้ายกลับบ้านเลยถ้ามันถ้ามันจะต้องมันจะทิ้งเราแล้วไปแต่งกับคนนั้นน่ะ ให้มันย้ายกลับบ้านมาอย่างนั้นก็เลย พอดีช่วงนั้นครูสอนพิเศษลูกปศุสัตว์จังหวัดนะคะคุณครูก็เลยไปบอก ปศุสัตว์จังหวัดให้ช่วยแฟนครูย้ายกลับนครศรีธรรมราชเขาเป็นคนรูปหล่อนะคะเขาเป็นคนจีนค่ะแต่เป็นคนนครศรีธรรมราช เพื่อนครูก็ถามว่างั้นเธอไม่ต้องเอาสักคนได้ไหมเพื่อนครูถามเพื่อนครูก็เริ่มมีโหมีโหแล้วค่ะมีโหมีโกรธค่ะงั้นเธอก็ไม่ต้องเอาสักคนได้ไหมไม่ต้องเอาฉันด้วยไม่ต้องเอาคนนั้นด้วยแต่เธอต้องย้ายกลับบ้านเธอห้ามมาอยู่สกลเด็ดขาดด้วย <laughs> สาวสกลเสน่ห์แรงค่ะสาวสกล ปรากฏว่า เขาก็โอเคนะคะ เขาเชื่อเพื่อนครู นะคะ แค่นั้นเพื่อนครูก็ happy ending นะคะเขาเชื่อ คุณครูก็ไปบอกปศุสัตว์จังหวัดว่าคุณครูสอนลูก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 สอนพิเศษนะคะลูกปศุสัตว์จังหวัด ก็เลยทำย้ายยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ ครูก็ไปเล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องแบบนี้แบบนี้ ย้ายกลับความรักเนี่ยมันยิ่งใหญ่นะคะ ความรักยิ่งใหญ่ค่ะ <laughs> ปศุสัตว์ก็ช่วยนะคะ ช่วยให้เขาย้ายกลับบ้านภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงที่นครศรีธรรมราชนะคะตกลงนางก็ไม่ได้อยู่กับใครเลยคนนั้นก็ไม่ได้ เพื่อนครูก็ไม่ได้ค่ะเพื่อนครูก็ภูมิใจนะคะ ที่เขาเชื่อเพื่อนครูว่าให้ย้ายกลับเขาก็กลับคุณครูก็ช่วย ไม่ใช่ครูช่วยครูไปช่วยเล่าให้ปศุสัตว์จังหวัดฟัง หลังจากนั้นอีกประมาณหกเจ็ดแปดเก้าปีเนี่ยค่ะ สิบปีนี่แหละค่ะ เพื่อนครูเล่านะนี่เพิ่งโทรมาเล่าว่า นางกลับมาขอคืนดีกับเพื่อนครูว่าจะมาขอกลับคืนเป็นแฟนได้ไหมที่เป็นปศุสัตว์ แล้วก็มีลูกติดมาหนึ่งคนนะคะ เลิกกับเมียแล้ว แฟนเพื่อนครูบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพื่อนครูว่าอยู่คนเดียวฉันสบายแล้วเพื่อนอะไรเงี้ยเงินเดือนก็เต็มสร้างบ้านก็เงินสด เก็บเงินได้ก่อนถึงสร้าง ซื้อรถก็เงินสด เก็บเงินได้ก่อนค่อยซื้อเห็นไหมคะ ความยากไม่ไม่ยากเลยถ้าโกรธกันตอนนั้นมีการฆ่ากันนะคะหลังครูบ้าน ถ้าการแย่งกันฆ่ากันเกิดขึ้นฉะนั้นอย่าไปฆ่ากันนะคะ ความรักค่ะ นะคะ เสียสละค่ะเพื่อนครูเสียสละค่ะเธอมาก่อนฉันเสียสละเห็นไหมคะ ใครมาก่อนก็เอาไปแต่อย่าห้ามทิ้งคนมาที่ทีหลังก็แล้วกันแบบนี้ ความรักนะคะวัยรุ่นมีทุกคนค่ะวัยรุ่นมีทุกคนนะคะฉะนั้นวัยรุ่นถ้ามีความรักไม่ไม่ว่ากันนะคุมดีๆค่ะ คุมดีๆอกหักที่กว่ารักไม่เป็นค่ะ คุมดีๆนะคะ คุณนั้นไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายคุณนั้นไปก่อนไปก่อนนะคะ